บทที่ 6 เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะระ อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิลมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิปทาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวะ โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะโว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อะริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง วาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุท นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สมาระเก สพรหมเก สัสสะมะนะพราหมณิยา ปะชายะ สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง วาทกาสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง วิสุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรหมเก สัสสะมะนะพราหมณิยา ปะชายะ สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อะกุปปาเม วิมุตติ อะยัมมันติมาชาติ นัตถิทานิ ปุนัพพะโวติ อิธมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภิญญะมาเน ภัญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วะริชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะติ ปะวัตติเต จะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิติ อิสิปะเต ปะตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวา พรหมะเนนะวา เทวะนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวะสิงหา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวะปัสสติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวาสวัตตีนัง วัสสาสัทธังสุตวา พรหมกายีนาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปนะ ปะอิสิปะเตตะเน มิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมะเนยะเมนะวาเทเวนะ วามาเรนะวา พรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุตเตนะยาวะ พรหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจคัจฉิ อายัญจะทัสสะสะ สหัสทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สังสัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญญะอัญญาสิวตะ โโกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญญะเตวะนามัง อะโหสีติ